สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนานะคะเราจะมาทำการทดลองนะคะ หมึกลอยได้นะคะ หมึกลอยได้เอ๊ะแต่มือจะลอยได้ยังไงนั้นเดี๋ยวเรานะคะไปทดลองพร้อมกันเลยแต่ก่อนที่เราจะทดลองนะคะเราต้องมารู้จักกับอุปกรณ์ก่อนนะคะอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะก็คือ น้ำเปล่าหรือว่าน้ำสะอาดนี่เองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ จานนะคะจานนะคะให้เด็กๆนะคะใช้เป็นจานกระเบื้องนะคะ ต่อไปค่ะ นี่เลยอันนี้นะคะก็คือปากกาไว้บอร์ดนี่เองนะคะครูนานะคะจะใช้สีดำ สีแดงและก็สี ม่วงนะคะแต่เด็กๆจะใช้สีอะไรนั้นก็ได้หมดเลยนะคะอ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มการทดลองเลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะคุณครูนานะคะก็จะใช้ปากกาไว้บอร์ดนะคะวาดลงไปในจานเลยนะคะวันนี้คุณครูนานะคะจะใช้สองจานอย่างนี้เลยนะคะจานแรกเลยครูนาจะวาดเป็นรูปทรงนะคะ อ่ะพร้อมแล้วเราไปวาดพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะคุณนาก็จะวาดเป็นรูปทรงรูปทรงแรกคุณนาก็จะวาดเป็นรูปทรงหัวใจ นะคะ คุณนาจะเปลี่ยนสีด้วยนะคะและคุณนาก็จะวาดเป็นทรงกลมนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สี่เหลี่ยม แบบนี้เลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะมีรูปทรงกลมสี่เหลี่ยมแล้วก็รูปหัวใจนะคะแต่เด็กๆวาดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะให้เด็กๆนับหนึ่งถึงยี่สิบก่อนแล้วเราค่อยมาเทน้ำใส่ในจานพร้อมกันนะคะอ่าพร้อมแล้วมานับพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะถ้าเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะเราจะไปเทน้ำพร้อมกันเลยตามมาเลยค่ะ อ่าเทแล้วนะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เรานะคะก็รอสักครู่ก่อนนะคะตอนนี้นะคะสีแดงนะคะเริ่มลอยน้ำแล้วค่ะเด็กๆนี่เด็กๆสังเกตดูนะคะรูปหัวใจนะคะก็จะลอยไปมาไปมานะคะอย่างนี้เลยนี่เด็กๆเห็นไหมคะ อ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะรอสีดำกับสีม่วงนะคะเด็กๆอ่าดูซิสีดำกับสีม่วงจะลอยไหมเนาะ อ่าเด็กๆคะเด็กๆอ่าเรามาดูซิเขย่าดูซิคะว่าได้หรือยังโอ้โห เด็กๆดู ได้แล้วค่ะเห็นไหมคะหมึกลูกทรงของเรานะคะก็ลอยน้ำแล้วนะคะนี่เลยเด็กๆคะดูนี่อย่างนี้เลยค่ะ หรือถ้าเด็กๆไม่ ขยับจานอย่างนี้นะคะเด็กๆก็สามารถเอาหลอดดูดนะคะมาเป่าก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณอาจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ ค่ะเด็กๆทำได้กันไหมคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่รอบนี้คุณครูนาจะวาดเป็นรูปแมงมุมนะคะอ่าคุณจะวาดเลยอย่างนี้เลยค่ะ เอากลมๆก่อนอย่างนี้เลยแล้วก็คุณนาก็ทำขาออกมาอย่างนี้เลยนี่ อ่ะคุณนาว่าสองตัวดีกว่าอีกตัวอยู่ตรงนี้ นี่เลยนี่ค่ะ อ่ะและเรานะคะก็จะไปนับหนึ่งถึงยี่สิบพร้อมกันเดี๋ยวเราจะเทน้ำนะคะ ค่ะเด็กๆค่ะนี่นะคะก็คือการทดลองหมึกหมึกลอยได้ใช่ไหมคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวคุณอาจะทำอะไรให้เด็กๆดูเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตั้งใจดูนะคะอ่าคุณอาจะกำมือแบบนี้นะคะแล้วคุณอาก็จะเอามือนะคะ ไปอย่างนี้เลย โอ้ ได้หรือยัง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 เดี๋ยวก่อนนะคะเด็กๆอ่า เอาเอาตัวน้อยๆก็ได้ค่ะ ดูลองดูซิได้ตัวใหญ่ๆหรือเปล่าได้ตัวใหญ่หรือเปล่า นี่เด็กๆดูนะคะ เราก็ได้แม่พิมพ์ด้วยเห็นไหมคะนี่เด็กๆก็สามารถทำเหมือนครูนาได้นะคะนี่เลยนะคะ แบบนี้นะคะนี่ก็คือการทดลองหมึกลอยได้นะคะ ค่ะเด็กๆคะแต่เอ๊ะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าทำไม หมึกถึงลอยน้ำได้เด็กๆรู้ไหมคะ อ่าเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะที่หมึกลอยน้ำได้ก็เพราะว่าในปากกาไว้บอร์ดของครูนานะคะจะมีแอลกอฮอล์มีสี และก็มีน้ำมันนะคะอยู่ในปากกาไว้บอร์ดนี้นะคะเมื่อคุณครูนาเอาปากกาไว้บอร์ดเขียนลงในที่จานนะคะ แอลกอฮอล์นะคะก็ระเหยขึ้นนะคะเหลือแต่สีกับน้ำมันนะคะพอครูนาเทน้ำลงไปในจานนะคะก็เลยเกิดการสีลอยขึ้นมากลายเป็นหมึกลอยน้ำนี่เองค่ะเด็กๆเด็กๆสนุกกันไหมคะ อ่าถ้าสนุกนะคะเด็กๆก็สามารถทดลองทำที่บ้านได้เลยนะคะส่วนวันนี้คุณครูนาขอลาไปก่อนบ๊ายบาย